สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเรื่องของ Dimension ในโปรแกรม Layout Ep ที่ สอง แล้วนะคะ ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปใช้คำสั่งในการที่จะไม่แสดงผลหน่วยของ Dimension กัน โดยปกติเวลาที่เราให้ค่า Dimension ใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นว่าจะมีหน่วยนะคะของ Dimension แสดงขึ้นมาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากที่จะให้หน่วยแสดงขึ้นมา สามารถคลิกเลือกไปที่ตัว Dimension แล้วเปิด Dimension Style ด้านบนสุดขวามือจะมีคำสั่งชื่อ Display Unit ตอนนี้จะเปิดอยู่จะเป็นสีฟ้าให้เราคลิกซ้ำไปเพื่อปิดการแสดงผลหน่วย เพียงเท่านี้นะคะ หน่วยใน Dimension ก็จะหายไปแล้วนะคะ ส่วนถ้าเกิดอยากจะให้หน่วยแสดงผลกลับมา ก็ให้เราคลิกกลับไปที่ Dimension ตัวเดิมแล้วก็เปิด Display Unit การโชว์หรือว่าไม่โชว์หน่วยตรงนี้นะคะ จะเกิดผลกับ Dimension ที่เราคลิกเลือกเพียงตัวเดียว แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้ Dimension ตัวอื่นๆนะคะ ไม่โชว์หน่วยเหมือนกัน ก็ไม่ต้องมานั่งคลิกทีละอัน สามารถใช้คำสั่ง Style นะคะ คลิกที่ตัว Dimension ที่เราปรับแต่งเสร็จแล้ว แล้วไปคลิกที่ตัว Dimension อื่นๆได้เลย คำสั่งนี้นะคะก็จะดูดการปรับแต่ง Dimension Style ที่เราปรับไว้เนี่ยไปใส่ที่ตัว Dimension อื่นๆ ให้เราทันที อยากจะโชว์หรือไม่อยากจะโชว์หน่วยใน Dimension ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยด้วยคำสั่ง Display Unit แล้วกลับมาพบกับเรื่องของการปรับแต่ง Dimension ในโปรแกรม Layout ในเรื่องอื่นๆได้ใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ